สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด
แม่จะละเลิก เนี่ยเนาะ
เจ้าเริ่มได้
มาเอาชีวิตรอดในใน
การนุ่งกรอกมันไม่ไม่ติดซึ่งมันใจให้
ในโหมด ในระดับยากกันครับทีเนี้ยลำบากแน่นอน
วันพ่อ
แต่ผมไปเปิดอะไรวะเนี่ย โอเค ถ้างั้น ดุยเลย วันนี้ และแผนของผมในวันนี้ก็คือในก็คือการนั้น ก็คือการ หา ก็คือการหาการสร้างประตูเนเธอร์ เอาง่ายๆฮะ เอาง่ายๆเลยนะ ก็เป็นเรื่องที่ง่ายดีกัน แต่ดูซิว่า เราจะรอดเปล่า แบบยากนี้เราต้องรีบ เพราะว่ามันกลางคืนไวมาก
น้องบ้านเรามีคนนี้เนาะเราคนนั้นเนาะเราผมบ้างเนาะขายของ
จะขอบอกว่า
น้องอะไร ลูก
ตอนนั้นดีๆเลย
ลูกน้องกูนะ
ไม่มีตั้งประจำ
เป็นแต่แล้วสัญญาณเป็นอะไรวะเนี่ย
เออเออ ดีก็ดีก็ดีก็ดี
ตั้งประจำก็
เออ ก็ดีก็ดีก็ดีดีดีนะ
โอเค
มา
ตอนนี้ก็กำลังอัดอยู่นะ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้ว จะขอบอกว่า
อีกคนนึงใครจะได้นะคนนั้นนะ
เฮ้ย
แล้วน้องไว้นั่นให้เพื่อนลูกน้องก็มาน้อง
โอเค โอเค เราต้องรีบ โอ้ย
บอกอาจารย์
ขออภัยในความไม่สะดวกครับ คอมเกมผมอาจจะค้างหน่อย
ว่าอาจารย์วันลบ อาจารย์ที่เมติการนะ
เฮ้ยไม่ใช่มั้งแย่
ที่มาดันเที่ยงหลาพอเราบอกยังไม่จ่ายเลยล่ะ
ว่าจริงเหรอนั่นน่ะ
ได้โลก้นหนึ่งเลิกกับหัวแล้ว
โอ้จำน้องเขาไม่ได้
มาเจ้าเยอะเนี่ยได้ก้น
โอ้ลูกรู้นี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
โอ้ย
ว่าอะไรก็น้ำใจ
ขอโทษด้วยครับ
อย่างนี้ที่มันอ้อลำมา
โอ้ นั่นน้องของไอ้น้องไอ้มิลานที่เวลานั่นน่ะ
อืม
อ๋อ
โอเค หลังจากนั้น
โอ้ยเพิ่งรู้ว่าน้องมิลานนะเพิ่งรู้นะ
ผมขออนุญาตดูโยนไม้นะครับ
มันยืนเป็นมิลานวัวแล้ว
เพราะว่าอันนี้คือไม้ อันนี้คือไม้พื้นฐานผมของไม้นี้นะ บอกว่าผมจะไม่เจอตัว creeper นะครับ ผมเกลียดมัน ในโหมดนี้ก็คือ ในระดับ hard นี้กลางคืนจะไว
ยอมรับผมไม่ได้บ้านน้องก่อนเนาะถ้าคุณไปได้เนาะ
ก็ก่อนเรา
มากแล้วก็จะ จะอันนั้นเรื่อยๆ เฮ้ย ชิบหาย เฮ้ย ลงใต้น้ำ โอ๊ย เฮ้ยมีทำด้วยเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยมา โอเค นี้สักหนึ่ง เสร็จก็
ลูกอยู่มาบ้าน
เสร็จก็โต๊ะ
มาบ้านมาบ้าน
สติ๊ก
เทศบาลข้าวอะไรอะไรวะ
มาป้าเพื่อนมา ก็กิน
เดี๋ยวนี่เนี่ย
รถเร็วลงได้เหมือน
เอาดาบและแบบนี้ แล้วก็ไม้ด้วย
เอาปั้น เปล่า
วันนี้เวลาวันนี้เหรอ
เปล่าอันเด็กแกไม่ก่อยกินแล้วนี่อันนั้น
pickaxe ดิ
ใช่
บอกว่า
ทำไมอ่ะ
แกไปเจอในหน้า แกมีเด็กกูดแกว่าแกไปซื้อมาทำกินเองอันนั้น ไปซื้อเด็กนับตั้งประจำ
อะไร
เราตอนนี้ แต่อย่างแรกนี่
ชิบหาย เฮ้ย กวนกวนใจมากเลย
เจอจากบ้านเราจะเลยนั่นแหละบ้านเราเหลือเชื่อเนาะ โอ้เราจะเหลือเชื่อเนาะ
โอ้ไม่ใช่ดิ
เราแต่ทางเราดังดังอะไรเนี่ยเราหากินเองเราเลยใจ สบายใจจังเว้ย เราเปิดร้านแค่นี้เลยยาก
สี่ ห้า
ในร้านซื้อไปเนี่ยแต่ว่าไม่ได้นับตังค์
หก
จริงจัง
ฉันไม่ได้เอาตังค์นั่นมาเลยตังค์ในกาแฟมาเลย ไม่ตังค์พันหนึ่งติดมาอยู่
ขนาดหกคูณหกเนาะ
เออมา
เลือดได้
ขนาดหกคูณหกคุณต้องรีบละรีบละ
ต้องเลือด เดี๋ยวนี้เด้อ เดี๋ยวนี้เอาได้
ทำเวลาเข้าใจปะ ไปไอ้ลามะ โอ้ย มาถุยน้ำลายใส่อะไรเนี่ย ไม่ถอยถอยถอยไม่ถอยมาถุยน้ำลาย ไปดิ โอ้ย ขอให้ถอยวะ ไป ไปดิ ไม่ไหวแล้ว ไม่ได้ เออไม่ถอยใช่ปะจบ ต่อยต่อยเลยจบ ไม่ถอย
หากินกันมันจะมีอะไรเนี่ยหากินกัน
ไม่ถอยเนาะไม่ถอย
สุดยอดเลย
ไม่ถอยถอยไปถอยไปถอยไปไม่ถอย
นี่ต้องส่งสั่ง
ระวังโดนฆ่า
มะพร้าวให้เพื่อนฝากผมให้เพื่อนหน่อยอยู่ที่ตรงนั้นหน่อยเส้นสีแดงหรอหาพวกคนแต่อะไรตรงนั้นผมว่า
โจมาตั้งให้
ดีเลยเออดีแล้วมันดีแล้วเต็มแล้ว มีกัน
เฮ้ยกระตกเฮ้ย เฮ้ยบายคำนี้ได้ ว้า ห้าบล็อกเลย ไม่ลง หลอด คิปเปอร์มีปะไม่มีโอ้ยรอด ลง น้ำไป ต่อไป ต้องฮิวแล้ว เราเหลือเก้าหัวใจเนาะ
นี่กันได้ข้างบนเก็บไว้หน่อยเลย
นะ
เอา
ได้ข้างบนเก็บไว้หน่อยเลย
อะไร บางคนก็ไม่เห็นหัวตัว อันนี้ต้องเนื้อกระต่ายสิเอ้ยไม่ใช่เนื้อดิหนังกระต่าย
ได้เก้าเลย วันเกิดโหลด อะไรก็ไป
เนี่ยเนาะ
ไม่ก็ได้ได้แต่ว่าได้โค้
อืมได้ ได้ของเราเป็นพันแล้วนะให้เราเนาะ เกือบเกือบพันนะ เอาไปน้ำมันดีกว่าเนาะไปรถน้ำมันไปนี่ดีกว่าไหม ค่าน้ำมันรถดีกว่านะ
ได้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 เลย
ไปไป ทำไปอีกแล้ว
ใกล้กลางคืนแล้ว เอาเลย ใกล้กลางคืนแล้ววิ่ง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 ไปวิ่งไป กดดิ้น มันไม่ได้ท็อตสวยแล้วท็อตท็อตท็อต อ้า ไปกูต้องเอาท็อตก่อนกูเอาท็อตก่อนโอ้ยเอ้ยช่างเถอะช่างเถอะ
ได้ โอ้ได้
เอ้ยวัด ได้แบบนี้ที่เก้าเลย
Thank you
เดี๋ยว ไม่ตาย
จะได้บ้างเออ
ที่กลางคืนไปเด้อ
เอาเลย
อดนอนมันนะ ที่ตา
ไอ้ หายชื่อว่า skeleton skeleton skeleton
แต่งไม่ได้ป่าเนาะแต่งไปแล้วแต่งไปอีกแล้ว
ตั้งไม่ดูตั้งปัญหาเอกา ตั้งได้เลย เอาในตัวยาวอันไปตั้ง
โอ๊ย ชิ หายกูชิบหายแล้ว อ้า
ไปตั้งอยู่ตรงนี้ครับ ตั้งเราได้หนักได้
ต้องหนีแล้วต้องหนีแล้วต้องหนีแล้ว เอาชิบหายเอากี่ครั้ง ถ้าผมตายคือแพ้เลยนะ เรามีเราอยู่บ้านสักอ่อยชิบ
บ้านนั้นเขาไม่
อ้า
ตังค์แต่ว่ามีอะไรตังค์
เชื่อกูเชื่อกู หมู่บ้านหมู่บ้าน
ช่วงช่วงนั้นเราได้เรียก คุณต่างๆคน
ออกมา
ได้ตังค์หัวหายเลย เราเดินโบน มันจะได้ตังค์ ตังค์
เยี่ยหมู่บ้านไอเอา
ก็ที่พูด
อ้ายอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอเคผมตายเลยครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าซิกเรตอนไหนครับจือบืน จือบืน